สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีการส่งมอบรถอีกแล้ว วันนี้เป็นน้องมิตซูบิชิมิราจตัวท็อปของเรานะคะยกเลยว่าอันนี้อนุมัติเร็วมาก เดี๋ยวไปถามลูกค้าว่าจริงหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะพี่กัญญา ขอสอบถามนิดนึงยืนยันให้ผู้นิดนึงว่าออกรถที่นี่อนุมัติภายใน1วันจริงไหมคะ
จริงค่ะ
พี่กัญญาเซ็นไปเมื่
เมื่อวานค่ะ
อวาน
รับรถวันนี้แล้วค่ะ
วันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์รับรถเลยนะคะ แล้วก็พี่กัญญา จองรถไป 1,000 บาท แต่วันนี้คืนให้ 2,000 บาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเฮงเฮงรวยๆนะคะ สำหรับใครที่อยากได้รถสวยแล้วก็อนุมัติไวๆแบบนี้นะคะ มาที่บีเบนซ์เซ็นเตอร์ราชบุรีนะคะ